และแล้วก็เป็นวันที่ฝนตกอีกแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อฮะเป็นช่วงปลายปี แต่ก็ยังมีฝนอยู่ วันนี้เป็นอีกวันนะฮะที่ผมอยากกินกาแฟ แล้วก็กำลังขับรถอยู่จะไปทำงานที่ร้านฮะ ก็เห็นร้านที่น่าสนใจผ่านมาเป็นร้านใหม่นะ ผมก็เลยลองจอดแวะซื้อดู ก็เดี๋ยวจะลองกินดูฮะว่าร้านนี้เป็นยังไง ยังไม่เคยกินเลยครับ ดูแล้วน่าสนใจนะ เป็นร้านที่แบบไม่ใหญ่มากครับแต่เปิดได้ลงตัวฮะผมให้แฟนไปสั่งกาแฟละ เดี๋ยวผมจะลองกินดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ อ่ะได้มาแล้วฮะกาแฟได้เป็นกาแฟแก้วเล็กนะฮะราคา 65 บาท ชื่อร้านว่าอะไรเอ่ยบ็อกบ็อกมิโซนะครับเดี๋ยวผมจะลองกินดูนะฮะ เป็นกาแฟคั่วอ่อนนะครับ รสชาติหอมนะฮะผมเป็นอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ก็หอมชื่นใจฮะมาลองกินกันได้นะครับ ร้านอยู่ตรงแถวพุทธมณฑลสาย4ฮะอยู่แถวสวนหลวงฮะก็ลองมากินกันดูแล้วกันเนาะ